ไม่ควรมันไม่ควรสักเยอะขนาดนี้เจ้านายแบบโอ้โหเป็นแบบลายพรางขนาดเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ผมผมผมไม่ไม่ตรวจแล้วครับผมไปแล้วคุณแบบว่าไปสักอะไรมาไม่รู้ครับผมผมไม่ตรวจแล้วครับผมไปแล้ว
เปิดคลิปเปิดคลิป
I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. Ten toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city.
ก็สวัสดีวัยรุ่นดาวนามิกทุกคนนะครับสไตล์พี่อะแบบ เป็นไงบ้างครับทุกคนครับ ลุคพี่อะแอบดูเหมือนแบบมาเฟียได้มั้งพี่พี่พี่พอจะเป็นแบบหัวหน้าแก๊งยากุซงยากุซ่าได้ยัง มีคาตานงคาตานะด้วยนะครับ พี่นี่แหละครับชักดาบมาเพื่อปกป้องสาวๆนะพี่อะ กับหนุ่มๆคุณแม่คุณยายพวกเนี้ยสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ก็มีเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี สำหรับใครที่แบบอยากจะดูคลิปนอกจอนะครับนี่นะ พี่ก็จะมาแกล้งทีมงานพี่นะครับพี่จะมาแกล้งคนในบ้านว่าพี่ไปสักลายเต็มตัวมาเลยนะทุกคนนะครับ นี่ ที่พี่ได้เตรียมลายสักออกมาทุกคนนะครับผมนี่นะครับคือลายสักที่พี่ได้ไปเตรียมตัวมาพี่ก็จะเอาลายสักพวกนี้ สักแขนสักคอสักขาพวกนี้นะครับผมเต็มตัวเอ้ยเราจะมาดูกันว่าคนในบ้านพี่อ่ะเขาจะแบบมีอคติกับรอยสักหรือเปล่าหรือแบบว่าพี่สักเกินไปหรือเปล่าครับทุกคนคิดว่าพี่พี่สักเยอะเกินไปไหม มันก็แบบความชอบอะเนาะพอดีพอดีนะมา เดี๋ยวเราไป เตรียมกันนะครับผมก็นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใช้แผ่นอ่าแผ่นแทททูพี่ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกแผ่นนี้ว่าไงนะครับสมัยที่พี่เป็นแบบเด็กน้อยเนาะก็แบบเออแบบมันจะแถมตามขนมหรือไม่ก็ไปหาซื้อมาได้นะครับใครแบบว่าเคยเล่นบ้างก็คอมเมนต์บอกนะครับว่าเออตอนเด็กๆก็เคยเล่นเหมือนกันนะครับ วิธีการทำนะครับนี่ครับให้เราเตรียม เตรียมที่เราจะใส่เอาแผ่นนี้ไปใส่น้ำ ใส่เลยครับผม ปึ๊บมา อ่าแล้วแผ่นนี้ประกบลงเลยครับ ประมาณนี้เนาะ ติดครับติดง่ายๆครับง่ายๆไม่ยากไม่ยาก ติดไว้ก็จริงๆต้องติดไว้นานนิดนึงนะครับมันไม่ควรแบบปุ๊บปั๊บเอาออกเลย อ่าเนี่ยคือแบบพี่โคตรคิดถึงอ่ะตอนเด็กๆนี่ชอบเล่นกันมากนะครับอันนี้คือพี่คิดถึงจัด
Taking me out of this okay, okay. Wave. Nice guy with a cold shoulder. Yeah, we cool, but I don't.
โอ้โหกางเกงปิดลายครับ สงสัยเราต้องสักเพิ่มมาทุกคนเพราะว่า เวลาพี่เอากางเกงลง ชึบ อ๋อปิด เราต้องสักพวกเนี้ยพวกขาเนี่ยเอาเอาใหม่ละเอาใหม่ละเราจะมาแบบทำแบบเต็มแขนพี่เลยแล้วกันนะครับ
Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Yeah, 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 yeah. Why check?
เริ่มแผนแกล้ง
จะไปสักเพิ่มตอนไหนเนี่ย
หืม
เจ้าไปซักเพิ่มตอนไหนเนี่ย
อะไรเหรอ
เจ้าไปซักมา
บอกว่าจะบอกว่าเฮียนอนทับอกเมื่อคืนนี้เจ็บ
เจ้าไปซักเพิ่มให้นางนี้แบบโอ้ เดี๋ยวมึงดู
เฮ้ยบายแรงจังบายแรงจัง
โอ้เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้าสักเจ้าโอ้
เท่
คันแม่จะไม่เห็นเจ้าที่บ้านเลยนี่แม่จะไม่เห็นไง
ถ้าแม่มาเห็นก็เท่มีไลฟ์สไตล์
โอ้โห
มี passion
คนมัน คนมันขี้กากขึ้นมือนิ้วๆขึ้นแขน
ปาดน้องๆพูดดีๆหน่อยครับพูดดีๆหน่อยครับ
เบิ่ง มึงคอกระสักบู
ก็มันเท่อะเนาะมันเป็นสไตล์ มันเป็นความชอบ
เออความความ
ใช่ไหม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 
ไม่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  ความชอบมันก็ประมาณแบบโอ้ปานนี้ดอกดีความชอบไหมเนาะ
นี่แล้วนี่ไงก็แบบว่าสักมาจะเป็นแบบดาวต๊อกๆแบบตั้งกล้องแล้วก็แบบเอออยากสักมาจะมาตั้งกล้องถ่ายเป็นดาวต๊อกๆ Wish you come and go
เออ เออเออ
What you know is that
เจ้า เจ้าไปสักเจ้าแบบเจ้าคิดว่า เอฟ ซี สิเจ้าเจ้าสิมักบ่ใช่เนี่ย เอฟ ซีเจ้าไหม
เอ้า ทำไม เอฟ ซี จะไม่ชอบครับ เอฟ ซี แบบอ่ะ
ไม่เจ้าเจ้าก็มีปัญหาเรื่องนึงตอนตอนเจ้าซักนิ้วซักมือเนี่ย
เออ
เอฟ ซี บอกว่าพี่สักทำไม สักเยอะทำไมมันเหมือนขี้กากเลย เออ
ขี้กากตรงไหนวะออกจะเท่ขนาดเนี้ยฟ้าละมันแบบรอยสักมันมีความหมายมันย้ำเตือน
เจ้าเดี๋ยวเจ้าสามารถบาทเนี่ย
เออ ทั้งตัวก็แปดหมื่น
แปดหมื่น
ตรงนี้สักสองรอบเก็บงานห้าพันอันนี้คือตรงตรงนี้นะตรงนี้อีกสองพัน
อ๋อ
ตรงนี้อีกสองพัน ตัวนี้
อืม
พันห้าพันห้า สามพัน ตัวนี้พันห้า
อืม
ตัวนี้สามพัน
โอ้แปดหมื่นวะติ
ก็เอาเงินมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆสักเงินมันไม่ใช่ปัญหานะถ้าเราแบบมีตังค์พอเราไปสัก
เออเออ เออมันก็แม่นมันก็
เออมันไม่ได้เดือดร้อน
มันก็มันก็คนสักบอเขาก็แบบยังบ่นั่นปานนั้นเขาก็ยังแบบอายุไม่เยอะขนาดนั้นไงแบบเวลากลับบ้านไปที่นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นที่บ้านที่นี่ แบบว่าแบบแบบเพิ่นผู้เฒ่ากันที่บ้านแบบว่า เบิ่งลูกเจ้าแน่ลูกเจ้าไปเฮ็ดหยังมาแค่นั้นน่ะจะฟังบ่นี่มันก็แบบเออมันก็สลับเขาจำมันก็ไม่ได้ว่าอะไรแบบขนาดนั้นหรอกแต่แบบ ไม่ควรมันไม่ควรสักเยอะขนาดนี้
สักเยอะสักเยอะสักน้อยมันก็ไม่เกี่ยวครับวันนี้เราอาจจะสักแค่นี้พรุ่งนี้สักเต็มโตก็ยังได้เออ
โอ้ยสักเต็มตัวเป็นอะไรเป็นเหมือนอันนั้นไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พอดีแบบว่าพอดีพี่พี่สักเยอะเว้ยเนี่ยพอดีพี่สักเยอะเพราะว่าแบบไอเนี่ยพี่เขาจะชวนพี่ไปเล่นพี่นาคสี่ไง
อ๋อ
เออแบบผู้กำกับแมวมองแมวมองแมวมองเขามาตีการตลาดแล้วน้องเขาจะชวนพี่ไปเล่นพี่นาคสี่ใครพี่ไปยิงกะ อย่างเงี้ย
เออเป็นกิ้งก่า
เองเว้ย
พี่พี่พี่ไม่น่าขี่ภาคที่กลายเป็นกิ้งก่า
ไม่มันจะมีแบบมันจะมีอาคมเข้ามาในหนังพี่นาคสี่แบบ เยี่ยมเชียวเป็นไงเป็นไง
อาคม เฮ้ยแม่งฟ้าท้องไอ้เหี้ยเบิ่งก็สักเก็บตัววันนี้เจ้าแบบเจ้าอยู่น้ำเจ้าอยู่แบบเป็นครอบครัวกับคนอื่นกับทีมงานเจ้าชีวะทีมงานคนอื่นเขาได้คิดบ้างไหนแบบเจ้านายแบบโอ้โหเป็นแบบลายพรางขนาดเนี้ยจะคิดว่าใช่เขาที่บ้างไหนจะเขาที่คิดบ้างไหน
ที่นี่บราซิล
ไปกันต่อ ห้าสิบห้าบวก
มาครับมาครับบ่ายสองจะบ่ายสามจะถึงเวลาลงคลิปแล้วนะมาตรวจงานหน่อย
ได้เลยครับได้เลยครับเออ แล้วนี่รอยอะไรเนี่ยคุณ
รอยอะไรครับคุณเห็นอะไรคุณเห็นรอยปากกาได้ไงครับผมเออ
เอาอันนี้เอาปากกาวาดหรืออะไรครับ
ใช่ครับปากกาว่าครับรอยสักนะครับนี่
อันนี้จะเจ้านายคนจ้างผมหรือว่าโจรที่ไหนมาครับนี่
อันนี้รอยสักนะครับน้อง
เอออะไรครับมาเออ คุณไม่ใช่เจ้านายผมนะคุณเลยมามาอะไรอย่างนี้ครับโอ้แล้วคุณสั่งอย่างนี้คุณไม่คิดถึงตอนคุณไปสมัครงานหรือคุณไปติดต่องานบ้างเลยครับเขาจะคิดยังไงเนี่ยเออ
รอยสัก อ๋อเขาจะคิดว่าอุ้ยเท่จังอ่ะน้องคนเนี้ยใครนะแป๋มวัดดวงทำไมเท่จังอ่ะอุ้ยก็คือแบบสักมาคือแบบคนสามารถจำเราได้เลยไงแบบปุ๊บปั๊บคือแบบจำเราได้เลยอ๋อแป๋มวัดดวงเออ
ไม่นะครับแบบว่าสมมติ
ไม่ไม่ไม่ตรวจงานตรวจงานน้องมาบ่นพี่ทำไมเนี่ยจะตรวจงาน
ไม่ก็คุณไปสักมาอย่างเงี้ยมันมันดูไม่ดี
คือสักมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตรวจงานนะครับ
เอาก็ก็คุณไปสักมาทำไมคุณไม่คิดหน้าคิดหลังให้มันดีก่อน
อันนี้งานก็ส่วนงานครับมันจะถึงเวลาลงคลิปแล้วครับคือพี่ว่างตอนนี้พี่จะมาตรวจงานเนี่ยไปเปิดคลิปเปิดคลิป
ไม่ไม่ไม่ผม ผมผมไม่ไม่ตรวจแล้วครับผมไปแล้วคุณแบบว่าไปสักอะไรมาไม่รู้ครับผมผมไม่ตรวจแล้วครับผมไปแล้ว
เอ้า เอาแล้วจะปิดคอมทำไมครับจะตรวจงานน้อง ก็ตอนนี้รู้รู้แบบก็นั่นแหละครับ มันแบบทีมงานพี่ไม่ค่อยชอบเรื่องการทรงการสักเท่าไหร่นะครับทุกคนครับ แต่จริงๆรอยสักมันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนั่นแหละนะครับของพี่ก็ชอบนะครับเท่แหละเอาจริง โคตรเท่และพี่ก็จะ สักต่อไปเพราะทุกรอยสักที่พี่เลือกที่จะสักนะครับ พี่ชอบสักก็ชอบไม่เดือดร้อนใคร แค่นั้นก็พอนะครับน้องๆวิถีซามูไร พี่นี่แหละครับคือซามูไรเก่า แต่พี่ได้วางดาบไปแล้วเพราะพี่ต้องการปกป้อง หญิงคนเดียวในใจพี่นะครับพี่ก็เลยแบบเลิกเจ้าชู้เลิกแบบเป็นเสือสิ้นลงสิ้นลายแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่ก็จะไปแกล้งแม่พี่นะครับตอนที่แบบแม่พี่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เจอผีนะครับ <gasps>